สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับวันศุกร์ที่หกแล้วครับเนาะครับก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้นำเสนอเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขเป็นของลาวพัฒนาล่ะครับประจำวันที่หกล่ะครับ ครับสำหรับมีให้เบิ่งนะครับเด้อครับมีให้เบิ่งไม่มีให้รับชมตลอดล่ะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเป็นลาวพัฒนาครับ จันทร์พุธศุกร์ล่ะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับสำหรับตัวเลขเซียนนอนนาครับ เพิ่นก็ส่งมาให้ล่ะครับทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะครับก็บ่ได้ไปหาเพิ่นมื้อนี้ครับ ครับเพิ่นเลยส่งมาให้แล้วครับสำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาก็เดินดีครับ ก็ ก่อนสิเข้าไปเบิ่ง ต่อไปครับมาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะครับของเพิ่นมาจังใดไปจังใดครับ ครับสำหรับตัวเลขงวดที่แล้ว ของเซียนนอนนาก็ เป็นวันที่สองครับเป็นวันที่สอง เพิ่นให้มาวันที่สองเป็นวันจันทร์นะครับแต่ว่าเพิ่นว่าหลุดไปเลยครับหลุดไปเลยฮอดวันที่สี่ครับ เลขกับ วันจันทร์ก็บ่ได้ออกนะครับ วันจันทร์ก็เป็นวันสำคัญครับ สำคัญของลาวครับ ของประเทศลาวเพิ่นครับ ก็เลยบ่ได้ออกงดออกครับก็เลยมาออกมื้อวันที่สี่ครับเป็นวันพุธครับ สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วของเพิ่นให้มาก็เป็น รูดไปที่สามครับ รูดไปที่สาม ครับเลขที่ออกงวดที่แล้วครับมาเบิ่ง งวดที่แล้วครับ สำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วก็เป็นหก สาม ห้านะครับเนาะครับห้าสาม ครับเลขล่างก็เป็นหกสามล่ะครับ หกสามเป็นเลขล่างครับ เลขบนก็ห้าสามเลขสามตัวก็สามห้าสามล่ะครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วของเพิ่นก็มาสามครับกลมเด่นสามพร้อมครับ ล่องหนึ่งเนาะครับเนาะครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงามครับชุดที่แล้วครับงวดที่แล้ว ลูดไปที่สามกับหนึ่งตัวกลมเด่นสามครับ เลขวินครับสำหรับเลขวินสี่ตัวของเพิ่นครับสี่ตัวเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มากับหนึ่งสาม ห้าหกครับ ห้ากะมาสามกะมาหกกะมาครับ ห้าสามหนึ่งสามห้าหกครับ เป็นตัวกลับตัวนี้ครับ เป็นตัวกลับเนาะครับเนาะครับมันออกห้าสามเพิ่นให้สามห้าครับ ครับสำหรับจับคู่ครับ เพิ่นเด่นสามอยู่แล้วครับเพิ่นจับคู่มากก็มีสามหนึ่งสามสี่ สามสี่ สามหก สามสี่สามหกเพิ่นบ่ได้จับสามห้าตัวนี้ครับ เพิ่นบ่ได้จับสามห้ามาเนาะครับเนาะครับเอาก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเลขรูดงามครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับ เพิ่นมาแนวทางนี้ครับ ก็เลข สามตัวกับสามสี่หก สามสี่หกก็ยืนยันคือเก่า หนึ่ง หนึ่งหกก็มาคือเก่าครับ หนึ่งสี่แปดครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ ครับจับคู่รูดครับเขารูดเขาวินครับถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับถือว่างามครับ ไปต่อละครับสำหรับชุดนี้ เพิ่นว่าครับเอาไปโชคไปมานไปลำไปรวยนะครับเด้อครับ สำหรับชุดนี้ก็ผ่านไปครับมาเบิ่งต่อไปเลยครับ ชุดงวดประจำวันที่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่หกแล้วครับ วันที่หกวันจันทร์ที่หกนะครับเนาะครับเป็นเลขเล่านะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านซะครับ ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ ทางช่องก็เสนอเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานล่ะครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่หกล่ะครับเป็นวันที่หกธันวาเนาะครับเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็วันพ่อครับ หกเจ็ดล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขครับ วันที่หกธันวาหกเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลข เลขรูดครับสำหรับเซียนนอนนา รูดไปที่ เลขรูด รูด รูดไปที่ รูดไปที่สามกับสอง สองกับสามแล้วครับสองกับสาม เลขรูดนะครับเด้อครับสามกับสองเอ้ย สามนะครับเด้อนี่ครับสาม โอ้ย เดี๋ยวครับ เอาจังสี่ก็ได้ครับ สาม ตัวนี้พอเอาแล้วครับเด้อหมุนจังหน่อยครับเอา ครับสำหรับเลขวิน เลขวินเพิ่นให้ไปที่ เลขวินสำหรับเลขวินครับวินวินไปที่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่งศูนย์สองสามครับเลขวิน หนึ่งศูนย์สองสามนะครับเนาะครับ เลขวินแล้วก็เลข จับคู่ที่นี่ครับจับคู่ เลขจับคู่นะครับเด้อครับจับคู่ของ เซียนนอนนาครับ เพิ่นให้ไปที่สาม สองสาม สองสาม สองสี่ สองสี่ สองหก ครับมี มีหกคู่เพิ่นให้มาหกคู่ สามศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็สามหนึ่ง ตัวสุดท้ายเป็นเป่าครับสามสาม สามสามครับ ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับบทลาง ว่าไปเนาะครับเนาะครับ เอามาเบิ่ง สามตัวครับสามตัวเพิ่นจับมาให้ก็มีอยู่สองหางครับ มีอยู่สองหางศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่งสอง สาม สามหนึ่งสาม ครับ ครับมีอยู่สองหางครับ มีอยู่สองหางด้วยกันครับ ครับอันนี้สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับตัวเลข ลาวพัฒนาครับ เป็นชุดของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับเซียนนอนนาครับใส่ลูกกูดเป็นไงครับ เซียนนอนนาครับ เก่งมาตลอดครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อครับเด้อครับเป็นเลขลาว โชคๆมันๆมือแรงลำๆรวยๆนำกันครับ ครับสำหรับเพิ่นกลมเด่นไปที่สองครับ เพิ่นมีสองเนาะครับเนาะครับตัวนี้บ่แม่นครับ เอา วิน เลขวินเอาไปจับวินครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สองสาม สามนี่เป็นตัวรองครับ ครับสำหรับกลุ่มเด่นครับเป็นกลุ่มเด่นไปสองสาม สองสาม ครับ ตัวรองเป็นสามสามนะครับเด้อครับตัวรองของเพิ่นครับอ่ามีแค่นี้ครับสำหรับสุดเซียนนอนนาครับ เป็นเลขเล่าประจำวันที่หกล่ะครับ ทางส่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หนึ่งไลค์มีความหมายนะครับเด้อครับขอขอบพระคุณครับสำหรับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขงามๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ